ที่ชาวบ้านมักจะใช้วิธีการแบบนี้ทำถูกเผยแพร่ผ่านออนไลน์ ผ่านทางคอนเทนต์นะครับของหม่อมถนัดแดก คลิปนี้มีคลิปที่ชื่อว่าเมนูไก่หลุม วิธีการคือเอาไก่ไปอยู่ในหลุมสองสัปดาห์ ไม่ต้องกินน้ำไม่ต้องกินอาหาร ให้กินแต่น้ำกะทินะครับแล้วหลังจากนั้นสองสัปดาห์ผ่านไป เนื้อไก่จะนุ่มไปด้วยกะทิเขาว่าอย่างนั้นนะครับแต่ว่าพอกลายเป็นประเด็นวิพากษ์วิจารณ์สุดท้ายลบคลิปต้นฉบับออกไป และวันนี้มีการชี้แจงเพิ่มขณะเดียวกันวันนี้ก็มีหลายหน่วยงานเตรียมที่จะดำเนินคดีเพราะว่ามองว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันเป็นการทารุณกรรมสัตว์มากกว่าเรื่องของการทำอาหารนะครับเดี๋ยววันนี้ติดตามเรื่องนี้เปิดประเด็นพร้อมกันติดตามรายละเอียดทั้งหมดของเรื่องนี้จากรายงานพิเศษชิ้นนี้ครับ
ถือว่าเป็นประเด็นร้อนในโลกออนไลน์สำหรับคนที่ติดตามผู้สร้างเนื้อหาเกี่ยวกับอาหารชื่อดังหม่อมถนัดแดกหรือนายสหัสวัตรชอบชิงชัยโดยคลิปที่เป็นปัญหาเพจดัง Poetry of Beach ได้สรุปสาระสำคัญช่วงหนึ่งบอกว่าเมื่อสี่วันที่แล้วหม่อมถนัดแดกโพสต์คลิปเรื่องตำนานเมนูซาดิสของไทยลงในช่อง YouTube เล่าเรื่องอาหารท้องถิ่นของไทยที่ถูกมองว่าเป็นเมนูซาดิสเช่นกุ้งเต้นปลาไหลต้มเปรตปลาลูกครอกและวัวนรกจากนั้นได้ทดลองทำหนึ่งในเมนูซาดิสของไทยคือเมนูไก่หลุมหรือไก่กะทิอ้างว่าเป็นเมนูโบราณที่มีคนบางกลุ่มทำขึ้นโดยจะนำไก่เป็นๆมาฝังเหลือแค่ส่วนคอที่โผล่ขึ้นมาอดข้าวอดน้ำให้กินแต่กะทิที่หยอดให้นานถึงสามสัปดาห์ไก่ที่นำขึ้นมาจะอยู่ในสภาพขนร่วงแต่เชื่อว่าเนื้อของไก่จะชุ่มกะทิจากนั้นก็จะนำไปย่างคลิปนี้ทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่าเป็นการทรมานสัตว์และการที่หม่อมถนัดแดกซึ่งมีผู้ติดตามหลายล้านคนนำกรรมวิธีมาเผยแพร่อาจชี้นำให้คนเลียนแบบหรืออยากทำและขอให้แยกแยะให้ออกระหว่างการฆ่าเพื่อเป็นอาหารกับการทรมานสัตว์การฆ่าเพื่อเป็นอาหารนั้นต้องทำให้สัตว์ตายเร็วที่สุดและทรมานน้อยที่สุดต่อมาหม่อมถนัดแดกได้ลบคลิปนี้ทิ้งพร้อมกับขอโทษที่ทำให้หลายคนไม่สบายใจยืนยันไก่ที่ฝังดินกับไก่ย่างที่กินนั้นเป็นคนละตัวกันทีมงานเอามาฝังโชว์แค่ห้านาทีและไก่ตัวนั้นยังปลอดภัยดี
ไก่ตัวที่เราที่ฝังดินไว้เขาแล้วนะครับ ยังอยู่เหมือนเดิมครับ ไอตัวนี้ครับ ไอที่หลัง หลังที่เมื่อก่อนมาถ่ายขนครับ ตัวเนี้ยขนมาแล้วครับ นี่มามาแล้วครับ ไก่ถ่ายครับ ที่เรามาทำนะครับ ซื้อตลาดมาทำกินนะครับ ไอที่เราถ่ายคลิปครับ เราเราไม่ได้เอามาทำกินครับ
ด้านโซเชียลมีเดียจำนวนหนึ่งอ้างว่าเนื้อหาที่ถูกเผยแพร่ในตอนอื่นๆทางสื่อออนไลน์ก็มีลักษณะไปเข้าข่ายกระทำรุนแรงต่อสัตว์เช่นเมนูอาหารที่ทำให้เห็นทุกขั้นตอนอย่างการทุบหัวงูซึ่งเป็นหนึ่งในกรรมวิธีในขณะเดียวกันมูลนิธิ Watchdog ก็โพสต์ว่าได้แจ้งความดำเนินคดีข้อหาทารุณกรรมสัตว์กับหม่อมถนัดแดกซึ่งมูลนิธิแห่งนี้เคยแจ้งจับคนทำเมนูไก่หลุมที่จังหวัดกาญจนบุรีมาแล้วเมื่อหลายปีก่อน
ทีนี้เราไปดูคำชี้แจงอย่างละเอียดที่หม่อมถนัดแดกเขาออกมาชี้แจงนะครับว่าเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยเกิดขึ้นอย่างไรเพราะว่าเขาชี้แจงว่าไม่ได้ฝังไก่ไว้ในดินนาน สิบสี่ วันเป็นเพียงแค่เซตขึ้นมาเพื่อถ่ายทำเท่านั้นครับ นายสหัสวัฒน์ชอบชิงชัยหรือว่าหม่อมถนัดแดกชี้แจงประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้นนะครับโดยเขายืนยันว่าไม่ได้นำไก่มาฝังไว้ สิบสี่ วันอย่างที่เข้าใจกันแต่เป็นเพียงการเซตฉากขึ้นมาเพื่อถ่ายทำรายการเท่านั้นครับโดยไก่ถูกฝังก่อนถ่ายประมาณ ห้า นาทีเมื่อถ่ายเสร็จก็นำไก่ขึ้นมาจากหลุมซึ่งตอนนี้ไก่ตัวนั้นก็ยังอยู่ดีไม่ได้ถูกนำไปฆ่าไม่ได้ถูกนำไปทำอาหารแต่อย่างใดครับส่วนไก่ที่นำมากินนั้นชาวบ้านเนี่ยซื้อมาแล้วก็ยังได้นำใบเสร็จมาเก็บเงินที่ตนเองกว่า เจ็ดร้อย บาทด้วยนะครับ นอกจากนี้นายสหัสวัฒน์ยังชี้แจงเพิ่มเติมบอกว่าก่อนหน้าที่จะไปถ่ายทำเนี่ยตนเองได้รับการติดต่อจากชาวบ้านว่ามีเมนูที่อยากทำให้ดู จึงสนใจแล้วก็ไปถ่ายทำซึ่งยืนยันว่าตนเองไม่ได้เป็นคนคิดเมนูนี้ขึ้นมาเองเพราะว่าเมนูนี้มีมานานแล้วและตนเองก็ไม่ได้เป็นคนลงมือทำด้วยแต่ยอมรับว่าตนเองอาจจะผิดจริงที่เป็นผู้นำเสนอเนื้อหาดังกล่าวออกมาในโซเชียลมีเดียในโลกออนไลน์แล้วทำให้หลายคนคนดูหลายคนไม่สบายใจสุดท้ายก็ตัดสินใจลบคลิปไปตั้งแต่วันแรกที่มีประเด็นเกิดขึ้นนะครับ ทางนี้ตนเองได้ทำคำเตือนเอาไว้ในคลิปอยู่แล้วว่าไม่ได้สนับสนุนกับการกระทำแบบนี้แต่ตั้งใจนำเสนอเรื่องราววิถีชาวบ้านเท่านั้น ส่วนที่มูลนิธิ Watchdog Thailand ได้แจ้งความข้อหาทารุณกรรมสัตว์นั้นอันนี้ต้องแจ้งกับคนที่ทำไม่ใช่ตนเองซึ่งตนทราบจากคนทำแล้วว่ามีเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยโทรศัพท์ติดต่อไปหาแล้วแต่ว่าทางตนเองตอนนี้ก็ยังไม่มีใครติดต่อเข้าไปขณะเดียวกันตนเองก็ติดต่อไปทาง Inbox Page Watchdog Thailand แล้วแต่ก็ไม่มีการติดต่อกลับมานะครับ โดยเจ้าตัวยืนยันว่าหากอยากจะรู้ข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อมาได้ตนเองยินดีที่จะให้ข้อมูลทุกอย่างส่วนหากจะมีการฟ้องเรื่องการนำเนื้อหามาเผยแพร่ตนเองก็ยินดียอมรับอยู่แล้ว
ผมก็ ก็ไม่ไม่ได้ปฏิเสธความผิดถ้ามันผิดจริงๆผมก็ยินดียอมรับแต่ถามว่าคนไม่สบายใจเนี่ยก็มีเยอะผมก็ลบคลิปเลยพอรู้ข่าวก็ลบคลิปแล้วก็ออกมาขอโทษแสดงความรับผิดชอบตั้งแต่แรกอยู่แล้วคือไม่ได้แถไม่ได้เถียงไม่ได้อะไร ไม่โต้แย้งด้วยก็ ก็ยินดีให้ความร่วมมือกับทุกคนเพราะว่าอย่างที่ผมบอกผมไม่ได้เป็นคนคิดเองในเมนูนี้ซึ่งเป็นเมนูที่ลองเสิร์ชไปในอินเทอร์เน็ตสิมันก็มีให้เห็นน่ะ
อย่างไรก็ตามครับหลังจากนี้คงจะไม่เปลี่ยนคอนเทนต์รายการแนวทางรูปแบบของรายการที่นำเสนอถึงวัฒนธรรมการกินและวิถีการกินแบบพื้นบ้านนะครับแต่ว่าหลังจากนี้จะระมัดระวังเนื้อหาให้มากขึ้นไม่นำเสนอภาพความรุนแรงเพื่อความสบายใจของทุกคนครับ นั่นเป็นรายละเอียดของการชี้แจงของหม่อมถนัดแดกแต่ว่าตอนนี้ต้องยอมรับว่าก็มีหลายหน่วยงานที่ติดตามเรื่องนี้แล้วก็เตรียมที่จะดำเนินคดีนะครับเพราะว่ามองว่ามีความผิดอยู่ในกระบวนการทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นอย่างเจ้าหน้าที่กรมปศุสัตว์และก็สมาคมพิทักษ์สัตว์นะครับก็ได้มีการร้องไปยังปอทเพื่อเอาผิดแล้วก็รวมไปถึงจะติดต่อไปยังทาง YouTube สากลเพื่อให้ทำการแบนช่องของหม่อมถนัดแดกด้วยครับ วันนี้นายนันทศักดิ์มุสิกสินนะครับนายสัตวแพทย์ชำนาญการกองสวัสดิภาพสัตว์และสัตวแพทย์บริการกรมปศุสัตว์พร้อมด้วยนายโรเจอร์โลหานันท์เลขาธิการสมาคมพิทักษ์สัตว์ไทยวันนี้ได้เข้าแจ้งความที่กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือว่าปอทครับเพื่อดำเนินการแจ้งความเอาผิดกับหม่อมถนัดแดกในสองข้อหาข้อหาที่หนึ่งคือทารุณกรรมสัตว์ ข้อหาที่สองคือการแพร่ภาพการทารุณกรรมสัตว์ผ่านอินเทอร์เน็ตซึ่งตรงนี้มีความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์และหลังจากนี้จะทำหนังสือไปถึง YouTube สากลด้วยเพื่อให้ลงโทษไม่ให้เผยแพร่ภาพรายการของหม่อมถนัดแดกผ่านทาง YouTube อีกต่อไปนะครับ ขณะเดียวกันเลขาธิการสมาคมพิทักษ์สัตว์ไทยเปิดเผยว่าปัจจุบันเนี่ยมียูทูบเบอร์มากมายที่มีการทำคลิปเกี่ยวกับการทำอาหารที่ดูแล้วเข้าข่ายผิดกฎหมายทารุณกรรมสัตว์ก็อยากจะขอร้องไปยังยูทูบเบอร์เหล่านี้นะครับให้คำนึงถึงสวัสดิภาพสัตว์ด้วยและก็ขอยืนยันว่าไม่ได้โกรธหรือว่าเกลียดหม่อมถนัดแดกแต่อย่างใดแต่ยอมรับว่าผิดก็ต้องว่ากันไปตามผิดเช่นเดียวกันกับทางมูลนิธิ Watchdog Thailand นะครับที่ก็ยืนยันว่าจะเดินหน้าฟ้องร้องเรื่องนี้เช่นเดียวกัน นี่เป็นความเคลื่อนไหวเพิ่มเติมที่เกิดขึ้นวันนี้หลังจากที่เป็นประเด็นดราม่ากันมาก็เดี๋ยวคงจะได้ติดตามกันต่อนะครับว่าเรื่องของการดำเนินคดีการดำเนินการหลังจากนี้จะมีเพิ่มเติมอย่างไรคุณผู้ชมครับขยับไปที่การไฟฟ้านครหลวงหรือว่า เอ็ม อี เอ ล่าสุดทาง เอ็ม อี เอ ได้ลงพื้นที่ไปที่ชุมชนคอยรุตตักวาครับไปติดตามโครงการโซลาร์เซลล์ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงและพลังงานสะอาดนะครับโดยการลงพื้นที่ไปก็เพื่อผลักดันช่างไฟฟ้าในชุมชนเพื่อเป็นการสร้างความเข้มแข็งอย่างยั่งยืนให้กับชุมชนติดตามรายละเอียดพร้อมกันจากรายงานพิเศษชิ้นนี้ครับ
การไฟฟ้านครหลวงหรือ เอ็ม อี เอ ลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้าโครงการในชุมชนแผ่นดินทองคอยรุดตักวาตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงตั้งอยู่หมู่ห้าตำบลโคกแฝดอำเภอหนองจอกกรุงเทพมหานครมีประชากรอาศัยอยู่ทั้งหมดประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าครัวเรือนในพื้นที่ประมาณห้าร้อยไร่ซึ่งเป็นชุมชนมุสลิมแห่งเดียวในกรุงเทพมหานครที่น้อมนำแนวปฏิบัติเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ในการบริหารจัดการชุมชนจากผลการดำเนินงานที่ผ่านมา เอ็ม อี เอ พบว่าคณะกรรมการชุมชนและสมาชิกได้ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีในกิจกรรมต่างๆที่ เอ็ม อี เอ ส่งเสริมสนับสนุนไว้ให้ เช่น การเพาะเลี้ยงปลาดุกจำนวน แปด บ่อ มีผลผลิตเฉลี่ยบ่อละ สี่สิบสาม กิโลกรัมต่อรอบการจับ สามารถลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนได้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ บาทต่อปี และคิดเป็นรายได้ที่เพิ่มขึ้น หกพันเก้าร้อยหกสิบ บาทต่อปี
ก็ต้องขอขอบคุณการไฟฟ้านครหลวงที่ได้นำโครงการดีๆ โครงการต่างๆเข้ามาสู่ในชุมชนของเราทำให้ชุมชนของเราได้ อยู่ดีมีความสุข
ทางการไฟฟ้าให้การสนับสนุนมาในเรื่องของ ด้านเศรษฐกิจพอเพียง บ่อปลานี้ มันเป็น ภาพที่สวยงามที่สุดในเรื่องของ ความร่วมไม้ร่วมมือความ เป็นกันเองความร่วม สามัคคีกันเกิดขึ้นนะครับแล้วทุกวันนี้ เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันคือเลี้ยงปลาแล้วก็แบ่งสรรปันส่วนกันอยู่ในทุกวันนี้
นอกจากนี้ เอ็ม อี เอ ยังได้เข้าไปสนับสนุนกิจกรรมเสริมสร้างความรู้เรื่องพลังงานทดแทน และการติดตั้งระบบผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์แบบออนกริดสำหรับศูนย์การเรียนรู้ด้านเศรษฐกิจพอเพียง และเปิดให้หน่วยงานชุมชนภายนอก และเยาวชนในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ ได้ใช้เวลาในช่วงปิดภาคเรียนที่สอง ในทุกปีการศึกษา เข้ามาศึกษาดูงานในรูปแบบของการใช้ชีวิตร่วมกับชุมชน เรียนรู้แนวคิดวิถีชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง ผ่านฐานการเรียนรู้ต่างๆ เพื่อให้เยาวชนมีความรู้ความเข้าใจ และนำไปขยายผลให้เกิดประโยชน์แก่ชุมชนของตนเองได้ อีกทั้งยังได้ติดตั้งโคมไฟพลังงานแสงอาทิตย์จำนวน สาม จุด ในบริเวณมัสยิดเพื่อเพิ่มแสงสว่าง และอำนวยความสะดวกในการทำกิจกรรมต่างๆในชุมชน ซึ่งที่ผ่านมาพบว่าชุมชนสามารถลดการใช้พลังงานไฟฟ้าลงได้ เฉลี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี คิดเป็นเงินประมาณ หนึ่งหมื่นหกพันหนึ่งร้อย บาท
เป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆของ เอ็ม อี เอ นะครับ เดี๋ยววันนี้เราปิดท้ายกันที่สถานการณ์ของโควิด สิบเก้า ไปดูการแถลงตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่ของสบควันนี้ครับ วันนี้สบคได้แถลงถึงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในประเทศไทยนะครับ วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่เป็นข่าวดี เพราะว่าเราไม่พบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพิ่มเติม เรามีผู้ติดเชื้อเป็นศูนย์วันนี้ครับทำให้ยอดสะสมของผู้ติดเชื้อยังคงที่ต่อเนื่องมาอีกวันอยู่ที่ สามพันสามร้อยห้าสิบเอ็ด รายนะครับ วันนี้มีหายป่วยเพิ่มในสามราย เท่ากับว่าหายป่วยสะสมทั้งสิ้น สามพันหนึ่งร้อยหกสิบสาม รายด้วยกัน ยังคงรักษาตัวอยู่ในสถานพยาบาล หนึ่งร้อยสามสิบ ราย ขณะที่ตัวเลขผู้เสียชีวิตก็ไม่มีเพิ่มเติมนะครับ คงที่อยู่ที่ ห้าสิบแปด ราย ส่วนสถานการณ์ทั่วโลกวันนี้จากการรายงานตัวเลข ทั่วโลกเรามีผู้ป่วยติดเชื้อเพิ่มเติมเนี่ยนะครับ มีมากขึ้นต่อเนื่องทุกวันตัวเลขรวมอยู่ที่ ยี่สิบล้านสองแสนสี่หมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า คน แล้วก็มีผู้ที่รักษาหายแล้ว สิบสามล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า คน แล้วก็ตัวเลขผู้เสียชีวิต เจ็ดแสนสามหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยสิบห้า คนด้วยกันครับ ตามการจัดอันดับของสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทั่วโลกในประเทศไทยอยู่ในอันดับที่ หนึ่งร้อยสิบสอง นะครับขณะเดียวกันวันนี้มีข้อมูลจากคุณหมอว่าถึงแม้ว่าสถานการณ์ในบ้านเราจะดีขึ้นนะครับในหลายวันที่ไม่พบผู้ติดเชื้อเลยแต่ว่าเรื่องของการวางแผนรับมือถ้าหากว่าเกิดการระบาดอีกรอบก็ยังเป็นเรื่องสำคัญต้องจับตานี่คือทั้งหมดของเจาะข่าวเด็ดประจำวันนี้วันนี้หมดเวลาแล้วครับลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ